รู้ว่าเหนื่อยแค่ไหนว่าหนักแค่ไหนบนหนทางสู้ ยังมีคำปลอบโยนยังมีคำปลอบใจ มีคำว่าสำบายดีบ่ให้กันเสมอเด้อ
สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ มันมันมาแต่ภาคอีสาน วัดเว้าอีสานบ่ได้พี่น้องเอ้ย เว้าโลดว่าสั่นเว้าโลด ความจริงพี่น้องภาคอีสานอยู่ในกรุงเทพนี่หลายครับ ก็อยากฝากไปหาพี่น้องภาคอีสานที่อยู่ภาคอีสานอีหลีบ่ฮู้ว่าคณะนี้เพิ่นถ่ายทอดหรือบ่ ถ้าถ่ายทอดก็ขอฝากสวัสดี ไปหาพี่น้องภาคอีสาน ผู้กำลังล่อคอย สิได้รับเงิน ค่าจำนำเขาจากรัฐบาล นะครับ ค่อยมานี่ห้าเดือนหกเดือนเจ็ดเดือนแล้ว จนฝนตกฝ่าห้องฤดูทำหน้าใหม่ มาอีกแล้วครับแต่บ่มี วี่แววว่าสิได้เงินจากรัฐบาลพี่น้องครับ มือสงกรานต์เฮาจัดงานบุญสงกรานต์อยู่ในสวนลุ่มนี่ครับ ผมก็ร่วมจัดงานกับพี่น้องอยู่นี่ละ บ่ได้ไปไสหรอก เพราะว่าถ้าออกจากสวนลุ่มไปเข้าเจ้าสิจับ เฉลิมใส่ลูกน้องจับให้ได้ว่าสั่น เลยเล่นสงกรานต์อยู่กับพี่น้องอยู่ในสวนลุ่มนี่ มีทำพิธีพุทธาภิเษก นะครับ พุทธาภิเษกพระพุทธรูปองค์หนึ่งพระพุทธประชา ณฤมิตรพิชิตมาร นะครับเดี๋ยวนี้กำลัง ให้พี่น้องกราบไหว้และสิหาหม่องตั้งอยู่ มื้อนั้นกับพ่อคนอีสานหลายครับพี่น้องครับเต็มไปเบิดเลย นะครับไปหม่องใดเกินพ่อใหญ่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 อิสระตัวนี่ว่าสั่นครับ เช่นเดียวกับมือนี้ครับพี่น้องครับ เช่นเดียวกับมือนี้ ไปเลาะกับกำนันสุเทพ นะครับคุณ ถนอมลงไปหันกับไปน้ำกันคุณสำล้านกับไปน้ำกันท่านถาวรไปน้ำกันคุณวิทยาแก้วพระใดลูกหมีนะครับเอกนัท ณัฐพล บีพุทธิพงศ์ สาธิตวงน้องน้องเตย บ่ได้ไปผู้เดียวพี่น้องครับ คือสกลที่พอตำรวจมันจับพี่น้องครับ ตำรวจจับมือเศร้านี่ตอม่อจับ เพราะว่า สกลที่เดินทางไปต่างประเทศ ไปยามลูกไปหาลูกว่าสันครับ เอ้ามีหมายจับคือออกไปต่างประเทศได้ตอนออกไปหมายจับบ่ทันมี นี่แหละครับคือความ คิดของพวกรัฐบาลมาเฮ็ดจังไหนสิกันแกล้งพวกเขาได้เฮ็ดเบิดเลยครับพี่น้องครับ ตอน <coughs> สกลที่เดินทางไปประเทศเกาหลีนั่น ไปได้สะดวกบ่มีหมายจับยังเลยครับก็ด้วยความบริสุทธิ์ใจไปสองสามมือพอเดินทางกลับมาแล้ว ฮอดเมืองไทยฮอดสนามบินสุวรรณภูมิ พอมาผ่านด่านต่อด่านต่อหม้อ เขาเอาหมายจับยื่นให้ว่าคุณมีหมายจับนะครับคุณมีหมายจับ ข้อหาขัดขวางการเลือกตั้ง และเอาไปพ่วงสี่ข้อหากบฏ นะครับ พี่น้องที่เคารพครับเพราะฉะนั้นมือนี้ สกลที่นะครับหนึ่งในแกนนำเลยบ่สามารถสิไปร่วมเดินกับกำนันสุเทพได้ แต่ว่า สกลที่ ได้โทรศัพท์มาหากำนันโทรศัพท์มาหาแกนนำในกปปสนี่บอกว่าถึงจะถูกจับถูกขัง แต่ก็ไม่เปลี่ยนความตั้งใจ ที่จะต่อสู้กับรัฐบาลร่วมกับพี่น้องอีกต่อไปแม้จะถูกขังอยู่ในเรือนจำก็จะส่งใจออกมาร่วมต่อสู้กับพี่น้องเขาบอกอย่างนี้ครับพี่น้องครับ ข่าวมาล่าสุดพี่น้องครับ ปรากฏว่า ศาลอนุญาต ให้สกลทีประกันตัวได้เรียบร้อยแล้ว ด้วยวงเงินหกแสนบาทพี่น้องครับเป่านกหวีดแสดงความยินดีกับ สกลทีหน่อยครับ เห็นว่ามีข้อแม้ว่า ห้ามมาขึ้นเวที ปลุกปั่นทางการเมือง นะครับ พี่น้องที่เคารพครับแล้วก็ห้ามออกนอกประเทศว่าซั่นบ่เป็นหยังครับขอให้ได้กลับมานอนบ้าน มาขึ้นเวทีมาเว้าแบบ แกนนำทั่วๆไปนี่บ่ได้ปลุกปั่นหยังหรอกครับมีแต่เอาเรื่องจริงมาพูดกัน ไม่ได้เอาเรื่องโป้ปดมดเท็จมาพูดกัน ก็เพราะเอาเรื่องความจริงมาพูดกันนี่แหละ จึงทำให้รัฐบาล ดอกงิ้ว หวั่นไหว สะบัดร้อนสะบัดหนาวอยู่เวลานี้ นะครับ เพราะฉะนั้นบอกว่าไม่ต้องกลัว ไปมือนี้ไปพอพี่น้องภาคอีสานหลายครับ ไปพอภาคอีสานหลายออกมาจับมือเอิ่นพ่อใหญ่พ่อใหญ่พ่อใหญ่อิสระ จังไดกับฝากในเด้อว่าสั่นความฝากฝากหยังบ่ครับ ฝากบ่เฮ็ดจังไดพี่น้องคอยเนี่ยสิได้เงินค่าจำนำเขา ให้ซอยแน่ ให้ซอยแน่ พี่น้องที่เคารพครับ เพราะฉะนั้นภาคอีสานเดี๋ยวนี้หายใจออกใจเข้า ก็คิดตั้งแต่เรื่องว่าเฮ็ดจังไดจังสิได้เงินนะครับค่าจำนำเขาซึ่งรัฐบาลเป็นหนี้อยู่ พี่น้องครับ เดี๋ยวนี้ รัฐบาลเบิดทางไปแล้ว บอกว่ายังจะต้องจ่ายเงินค่าจำนำข้าวอยู่ประมาณ สี่หมื่น ล้านบาท สี่หมื่น ล้านบาทหาบ่ได้ครับ หาบ่ได้ กำลังว่าสิเฮ็ดเรื่องขอเบิกยืมเงินงบกลางก่อน แต่ว่าเงินเก่าผัดยังบ่ได้ใส่เขาอยู่ สองหมื่น ล้านบาท นะครับยัง สองหมื่น ล้านบาทบ่ทันได้ใส่เขา นะครับแต่ว่าสิขอยืมอีก สี่หมื่น ล้านบาท แต่เข้าใจว่าอาจสิบ่กล้ายืม เลยปล่อยให้รัฐมนตรีซอยว่าการกระทรวงการคลัง นายอนุ เล็กอุทัยนะครับ นายอนุศักดิ์หรือนายหยังเล็กอุทัยเนี่ยครับ เป็นรัฐมนตรีซอยว่าการกระทรวงการคลัง ออกมาว่าล่วงหน้าไปแล้ว บอกว่า ขออย่าให้กปปส คือพวกเฮ้านี่แหละครับ ไปคัดค้านการกู้ยืมเงิน นะครับ ของรัฐบาลที่จะมาจ่ายเงินจำนำข้าวให้ชาวนา สี่หมื่น ล้านบาทนี่ครับนี่ถ้านายธนุศักดิ์ธนุศักดิ์เล็กอุทัยว่าไว้แล้วพี่น้องครับ ผมขอเรียนให้ทราบว่า มันสิไปค้านได้ยังไง ถ้าเขายืมเงินจากงบกลางบ่ได้ยืมเงินจากธนาคาร ถ้ายืมเงินจากงบกลาง ซึ่งเขาตั้งจ่ายไว้ นะครับกรณี ฉุกเฉินเร่งด่วนและจำเป็น รัฐบาลสามารถเอาเงินนี้มาใช้ได้เลยไม่ใช่ไปเอาเงินจากธนาคาร เพราะฉะนั้น นายธนุศักดิ์นี่มาพูดอะไรก็แล้วแต่จะมาพูดใส่ร้ายกปปสทั้งสิ้นซึ่งมันไม่เกี่ยวกันเลยถ้าคุณจะเอาเงินงบกลางไปไม่ต้องไปกู้เงิน แต่ปัญหาว่าเขาบอกว่าถ้ากู้ของเขาแล้วจะต้องคืนภายในวันที่เท่าไหร่แค่นั้นเอง นี่แหละครับพี่น้องครับ ผมเลยบอกพี่น้องภาคอีสาน ก็ต้องฟ้าทาอยู่จังสั้นล่ะครับพี่น้องครับทาอยู่จังสั้น ถามว่าสิได้มือไหน ถ้าตราบใดยังมีรัฐบาลยิ่งลักษณ์อยู่นี่แล้วมันบ่มีทางใดแน่นอน เพราะไม่มีธนาคารสถาบันการเงินที่ไหนเขาจะให้กู้ยืมเงิน เลยเลี่ยนให้ทราบนะครับ พี่น้องภาคอีสานที่เคารพครับ เดี๋ยวนี้รัฐบาลก็เลยพยายาม พยายามสิป้ายสี ว่าที่ไม่มีเงินจ่ายเงินจำนำข้าว นะครับก็เป็นเพราะกปปสเป็นเพราะกำนันสุเทพ เป็นเพราะพวกผู้ชุมนุมนี่แหละ คัดค้านไม่ให้เอาเงินมาจ่าย พี่น้องภาคอีสานที่เข้ารบครับ ถ้าฟังเสียงผมเบาอยู่นี่ พี่น้องภาคเหนือคือกันพี่น้องภาคกลางเหมือนกัน ถ้าฟังเสียงผมพูดอยู่นี้ นะครับให้ท่านฟังด้วยสติ ฟังด้วยใจเป็นกลาง นะครับอย่าไปเชื่อแต่กำนันผู้ใหญ่บ้าน ซึ่งสั่งการไปจากรัฐมนตรีมหาดไทยไปยังผู้ว่าจากผู้ว่าสั่งไปในอำเภอในอำเภอสั่งไปยังไปยังผู้ใหญ่บ้านกำนันให้ไปบอกประชาชนชาวไร่ชาวนาว่าที่ไม่มีเงินมาจ่ายนั้นเป็นเพราะกำนันสุเทพ พาพวกมาคัดค้าน ผมบอกว่าไม่จริง พี่น้องภาคอีสานครับบ่จริง เป็นยังยังว่าบ่จริง ผมจะถามรัฐบาลสองสามข้อเท่านั้นแหละครับ ตอบให้ได้ได้บ่ นะครับข้อที่หนึ่ง เงินโครงการจำนำเขาเดียวนี้ ใส่เงินไปแล้วทั้งเบิดเจ็ดแสนแปดหมื่นล้านบาท เอาเงินจากงบประมาณไปเจ็ดแสนแปดหมื่นล้านบาทเดี๋ยวนี้เงินพวกนั้นอยู่ใส คือบอกมาจ่ายเงินค่าจำนำเขาให้ชาวนา พอมันมีตัวเลขชัดเจนครับว่าใช้เงินงบประมาณไปแล้วทั้งหมด เจ็ดแสนแปดหมื่น ล้านบาท มันอยู่ใสเดียวนี้ พอเขาบอกว่า เจ้านี่เฮ็ดให้การ จำนำเขาโครงการจำนำเขาขาดทุนนี่ นะครับ ขาดทุนไปสองสามแสนล้านบาทแล้วแล้วเงินมันไปใสครับมันเป็นยังยังต้องขาดทุน นี่อันที่หนึ่งครับ เงินเจ็ดแสนแปดหมื่นล้านบาทนี่มันอยู่ที่ไหนเวลานี้ เอาเงินโครงการไปจำนำข้าวนี่นี่ข้อที่หนึ่ง ข้อที่สอง การจำนำข้าว ไม่ใช่ว่าคุณ เอาเงินมาให้ชาวนาแล้วถึงเอาข้าวไป บ่แม่นว่าข่อยเอาเงินไปเจ้าเด้อจังจะเอาเงินมามาให้ข่อย ข้อเท็จจริงการจำนำเขานี่ เจ้าเอาเงินมาจากชาวนา ตั้งแต่เดือนสิงหาสองพันห้าร้อยห้าสิบหก สิงหากันยา ตุลาพฤศจิกาท่านว่า สี่เดือนนี่ เป็นสี่เดือนซึ่งเจ้าเอาเขามาจากชาวนาเขาที่เข้ามาจำนำนั่นแหละครับ สิบล้านกว่าตัน เอานี่เขานี่คือชาวนาเอาเขาไม่เจ้าเป็นการจำนำไว้ แล้วมาหอดมือนี่ นะครับเดือนเมษายนอีกสองสามมื้อเสียเดือนพฤษภาคมแล้ว เขานี่เจ้าเอาไปไว้ใสเดียวนี้ คือบ่ไปขายเขาซุ่มนี้ เอามาจ่ายให้ชาวนา พี่น้องภาคอีสานแมนบอครับ เจ้าเอาเขามาจำนำเขาน่ะเจ้าเอาเขาให้เขาไปแมนบอ เมื่อเอาเขาไปเขาไปแล้ว บาทเสียเงินมาจ่ายขึ้นเป็นหยังจะมาต่อมาโทษกปปสมาโทษกำนันสุเทพ เป็นหยังจะต้องไปยืมเงินมาจ่ายให้ชาวนาในเมื่อเขามันมีอยู่ในมือเจ้าอยู่แล้ว ให้คิดเบิง นี่แหละคือการตั๋วพี่น้องครับ สิขายได้หลายได้หน่อยเจ้าก็ต้องเอามาขายที่แหละครับเพื่อเสียได้มีเงินให้ชาวนา แต่บ่แม่นว่า นะครับเงินจำนำเขาจากรัฐบาลก็รับไปแล้วเจ็ดแปดแสนล้านบาท เขาชาวนาก็เอามาไว้เบิดแล้ว นะครับเวลาสิมาจ่ายเงินจำนำเขาต้องไปหายืมจากธนาคารมาให้ ถ้าเป็นแบบนี้มันก็เป็นหนี้ทับถมไปเรื่อยทับถมไปเรื่อยปัญหาว่าถ้าเจ้าโบสามารถสิขายเขาของเจ้าหน้านั่น ขึ้นเขาให้เขาที่ละครับ ขึ้นเขาให้เขา เขาเสียได้ไปขายเองขายได้หลายได้หน่อยมันเรื่องของเขา แต่ปัญหามันอยู่หมองนี่เดียวนี้ คือเขาที่เอามานั่นก็บ่เหลือครับพี่น้องเดี๋ยวนี้บ่เหลือ เบิดแล้ว สมคบกับพวกพ่อค้า สมคบกับพวกโล่งสีสมคบกับพวกผู้ค้าเขา เอาเขาของกลางจากชาวนาไปขายเอาเงินเข้ากระเป๋าเบิดแล้ว แทนที่มันขายเขาแล้วเสียเงินไม่ชาวนาบอกครับบัตรเสียเงินไม่ชาวนาบอกว่าต้องไปยืมธนาคาร มันมีธรรมเนียมเฮ็ดอยู่ใสพี่น้องครับ นี่แหละครับเพราะฉะนั้นที่ไปมือนี่พี่น้องชาวไฮ่ชาวนาจังบอกว่าพ่อใหญ่อิสระเอ้ย ให้ซอยแน่ซอยเบาให้แน่ เฮ็ดจังไหนพี่น้องข่อยสิได้เงินค่าจำนำเขา ผมก็บอกพี่น้องว่าพี่น้องที่เคารพครับ พวกหมู่เฮามารวมกันชุมนุม ตั้งแต่วันที่สามสิบตุลาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบหกนับถึงวันนี้ พี่น้องครับ นับถึงมือนี้ ได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดวันละครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดวันละ วันที่ยี่สิบแปดนี่ เป็นมือซึ่งผู้ใหญ่สาธิต สิจัดงานครบรอบหนึ่งร้อยแปดสิบวันของการชุมนุม